เหลาปูม้ายั่วๆจ้า คลิปนี้มาสวัสดีปีใหม่ไทยด้วย เหลาปูม้าโคกนักคือเก่าจ้า ป๊าดเฮ็ดมาแบบจุกค่ะพี่น้องค่ะ นี่เลย มากินหลายคนก็เลยแบบเฮ็ดหลายแห้ง ปูม้า2 โลกว่า มึงไงล่ะ ปื๊ดน้ำปลาร้าแบบฉ่ำๆขออนุญาตซดน้ำ แบบยั่ว
นัว
ชมพู่สิกินได้บ่น้อเนาะ
เผ็ดมาก
เผ็ดอยู่เด้ อันนั้นโจกเอาแต่อีปูนะบ่ต้องจ้ำน้ำมัน มีขนมเส้นมาพร้อม นี่ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มายั่วน้ำกัน นี่เลยค่ะ ปูม้าสดๆเนื้อฉ่ำๆ
ผ่านมาก หวานปู
ปูสดแห้ง ลองเบิ่ง ชมพู่มักแน่นอนเลย ชมพู่ก็จะได้อยู่กับเราอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้แหละ นั่งกสิกลับอุดรละ บินตรงไปแลนด์ใหม่ต่อละ เบิดว่าละเมืองกัน เลยมาบ่ฮอดการซ้ำเนาะ เหลียใจเนาะ
บ่แน่เด้มื้อแลง อีกมื้อหนึ่งอยู่เด้
<laughs> เหลือเวลาเลาะอยู่บ่
อืม
ให้เจเถอะพาไปเลาะเด้อ
อืม
ตัวแม่เมืองกำ
จะพาไป
แม่แล้วสิดิวให้ แบบ แม่แท็กเมืองกาญรู้จักปะ อุ้ยปูสดหวานแห้ง กินปูไม่ต้องแทะเนาะ
แม่
กับน้ำปลาร้านัวๆแม่เธอ ผักก้านจองค่ะ เนี่ยไม่แพ้เคยกินปะ แบบสดก็ได้ คันไปลวกกินก็ขนมเส้นกับแซ่บ กล้ามอันนี้คือกินมาให้ได้เทียดอก เนี่ย ว้ายพวกเธอเบิง มีมันพร้อมนี่
ฉ่ำแม่
มันได้นี่ เบิงเนื้อ อุ้ย แซ่บไหม ยกเลย ยกตัว มาเด้อพี่น้องค่ะ มากินนำกัน มาได้บ่ได้ก็เอิ้นไว้ก่อนล่ะ ตามธรรมเนียมตามประเพณีอีสาน
อีสานเนาะ
เขาเจ้าเอิ้นกันกินข้าว
เอิ้นกินข้าว
มันเป็นมารยาทไหม หลายๆคนอาจจะงงเวลาไอ้ตอบคอมเมนต์นั่นคือ มามาจ้ากับประมาณว่า ชวนมากินนำกัน เป็นประเพณีของอีสานเขาเจ้าเอิ้นกันกินข้าว ย่างกายหน้าบ้านกันยังสิก็เอิ้นกันกินข้าวเด้อ แต่ว่าพอมาอยู่ในเมืองอีกเป็นอีกสังคมหนึ่ง หาได้ยากแฮง ที่จะแบบว่า มาค่ะกินข้าวด้วยกันอย่างสินะ <laughs> เพราะว่าอยู่เฮียนไปเฮียนมันเนาะ แบบยั่ว เนื้อปูแบบสดแห้ง หวานแห้งฉ่ำแห้ง
หวาน
ตะกี้ไอเฮ็ดร้านยำ นี่แหละผู้รักกินปู
หมดละโล
ผู้รักกินปูกับรักกินกุ้งนี่แหละเมื่อหน่อยๆมาจากฝั่งขวาเนี่ย เที่ยวไปฮอดร้านเอ้าสัว ฉันคือว่าฉันสั่งกุ้งหลายอยู่
หมดเยอะแค่
คือยังตำนี่ ขนมจีนไหม กินได้บ่ไหวบ่ แม่นางบ่กินเผ็ด จุ่มใส่ขนมเส้นเอา ผักบุ้งนาก็มี
สดน้ำ
ผักขั้นจ่อง แต่พี่ไอ้ว่ามันบ่เผ็ดเด้เนี่ย
มันต้องเผ็ด
มันเลยพอดี
บ่เผ็ดมันบ่แซ่บ
บักเขือเทศแซ่บ รสชาติมากหลาย ฉ่ำๆเนอะ
หวานใช่ไหมล่ะ
แบบยั่ว หวานอีกเยอะ ถ้าปูสดไม่หวาน บวกกับน้ำยำ น้ำต่ำแล้วจ้ะ เมนูแกงแห้ง ถ้าอีปูอุ้ยฉันแสบเด้อสัว
แซ่บ
นะ
ฉันก็แซ่บ ข้าวแซ่บ
เพราะหมายฉันเฮ็ดออกหวานไหม
อืม
มันเลยถือปากเจ้าของ แต่อาจจะเผ็ดหน่อยนะ
เริ่มแล้วปะ
สาวชมพู่ยกน้ำ <laughs> ยกแล้วยกอีก เอาก็หัวกันทัว
ดังแห่งบ่มี
อยู่อุดรมีร้านตำบักหุ่งร้านใดแซ่บๆบ่ แนะนำนะ นี่วันที่20กว่านี่สิกลับอุดรละ
น่าจะ
ชื่อร้านหยัง
ตำกะเทย
บ่
อยู่นี่แซ่บ
เมืองกาญก็มีเด้เคยไปกินตำตูปูไป เปิดมา
อยู่กลางเหรอ
อยู่อุดรไหม อยู่ไฮเทคไหม
บ่เคยไปกินเคยไปตลาดเหล้าไม่เทค
เลิศบ่
ผู้ชายหลายบ่
เยอะ
เยอะ
คันฉันไปดิวให้ในเด้อ
พาไปในเด้อ
แบบหัว เฮ้ยต้องเสร็จหูก่อน ต้องผ่านชมพู่อารยาก่อน ไหวบ่อีกปุระตอนไหวบ่
ไหว
โตใหญ่อีหลีเด้พวกเธอ เนี่ย ไซส์ 4-5 ตัวโล เต็มปากเต็มคำครับ ย่อยใส่เจ้าของ แล้วสิเหม็นปลาร้า แม่น้ำอันตำบักหุ่งนัวๆไหม ใส่กับขนมเส้น คือหมักสตอคือบ่มีผู้อยากกิน
กินให้สดบักหลาย เป็นมาก
มันๆเด้อ มันกับน้ำปลาร้า เข้ากันดี
ได้ดอก
พ่อกับเว้าตัวแปรงฟันเอา ซุมื้อนี่เขามักของเหม็นบ่รู้จักบ่ มันมีเสน่ห์เซ็กซี่ไง บักเขือเทศอยากผิวสวย เต็มปาก เต็มปากอยู่ กินเบิดอีหลีพี่น้อง แต่อันนี้อีกข้ามก่อน สะใจ แซ่บคัก สมอยาก เล่นมะเขือต่อกัน เดี๋ยว ซื้อมาแพง แพงแพง ถาดซ้ำเนี่ย 200 กว่าบาท เล็กน้อยให้แล้ว มีหน้าหน่อยแอลแล้ว สาวมีหน้า <laughs> เอาล่ะพี่น้องครับ กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะ คลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปแล้วจ้า บ๊ายบาย